ป้าเพิ่งเคยกินป้าเพิ่งเคยกิน
ร้านอ่าเซลล์
ใช่ไหม
ร้านกัน จริงๆร้านเซลล์
นะครับ
เอาน้ำจากขวดแล้วมันก็จะเติมน้ำอันนี้ให้
เอาเนี่ยนะครับ ตอนนี้คือการรักษาน้ำครับใครจะถือน้ำโอ้โหพี่โก้เราโอ้โหสี่แก้วเลยครับ โอ้ไม่มีใครช่วยถือเลยดู
ผมช่วยทุกคนถือ
น้ำดื่มได้เขาบอกแต่ว่าให้เหลือเยอะที่สุด เขาจะเอาไปชั่งใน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 
น้ำเต็มปากเลย
เฮ้ยมีวิธีพี่โก้
เดี๋ยวเราหาถุงพลาสติกเนาะแล้วเทน้ำใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ค่อยเทกลับใส่แก้วทีหลัง
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเรากินก่อนแล้วก็เยี่ยวใส่
เออ แต่จะรู้ไงว่าเยื่อสีเหลือง
มันจะกลายเป็นสีเขียวดิพี่
เยื่อสีเหลือง
เดี๋ยวเราแอบเติมน้ำตรงนี้แหละ
เดี๋ยวป้าเติมน้ำตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวป้าไปซื้อน้ำให้เดี๋ยวแม่ค้าเขาขายน้ำอยู่
เขาเรียกว่าเอาแบบ เนี้ยแหละเด็กแม่ค้าเลยน้ำฝน
ป้ากาแฟด้วย ตอนนี้เผ็ดมากเลยมาม่าเมื่อกี้ทำเห็ด ผมไม่น่าเลย ค่อยๆไปลูกค่อยๆไปไม่ต้องรีบลูก ไปเลยครับไปเลยไปเลย <coughs> ไปเลยครับไปเลยครับ น่าจะเป็นทีมสุดท้ายครับที่ว่า <laughs> โอ้น้องฝนดูน้องฝนกลัวกลัวน้ำหก โอ้โหดูคนละแก้วสองแก้วครับ
น้ำ
คนละไม้คนละมือครับ
น้ำเย็นๆจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ฝนคว่ำไปแล้ว
ไม่ได้ถืออะไรมีหนุ่มๆช่วยถือให้
มาครับค่อยๆมาค่อยๆมา
อ่านี่นี่นี่ลูกทีมช่วยกันแล้ว ลูกทีมช่วยกัน โอ้โห ลูกทีมช่วยกันอ่ะ
พี่
โอ้โห
พี่พี่คุยกับผมหน่อยพี่คุยกับผมหน่อยพี่
พ่อเนี่ย ไปไปเลยไปเลยโอ้ถือให้
มีแกล้งกันด้วยมีแกล้งกัน
ให้กูคุยด้วย โอ้ยมือแดงหมดแล้ว
มีแกล้งครับตอนนี้มีแกล้งกันครับ
ดีเปลี่ยนยางข้าวโพดมาพอดีใช้เลย
ใช่ไหม พอดีเลย
พอดีใช้
ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดยางธรรมดาเอาเรื่องนะครับ
เอออย่างนี้ซิ่งนี่ไปแล้วเนี่ย
ค่อยไปครับค่อยๆไปครับ ค่อยไปครับ รักษาน้ำไม่ดีนะครับเดี๋ยวหกครับ อย่ามีความนะครับอย่ามีความ
ยอมตัวเลอะอย่าให้น้ำ
<laughs> ล้อคว่ำไม่เป็นไรนะแต่อย่าให้น้ำหกนะ <laughs>
เข้าใจเลยเนี่ยตอนใช้ เอส แปดต้องคุมอย่างเงี้ยเหมือนกัน
ตอนนี้ไอ้ไอ้พลาสติกมันยัดในล้อแล้ว
เออมุดเข้าไปใน
<laughs> เจอแล้วครับเจอฐานอีกหนึ่งฐานแล้วครับ
นี่แหละ
ฐานนี้ช่างกิโล
ต้องมาชั่งตรงนี้
ไม่ฐานเมื่อกี้เราลงมานี่ใช่ไหม
ใช่ที่เราลงมาแล้วเขาบอกยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ให้เราไปก่อน
เออแต่จริงแค่ที่จะไล่เราไปคืน
มีสีอะไรเอ่ย
อันนี้อันนี้ช่างใช่ไหมครับ
สีเขียวครับ
เขียวก่อนเลยเขียวหนักแล้ว
น้องน้องเทลงไปเลยครับ เทเลยครับ
สีเขียวสีเขียว
แสดงว่าล้อพี่โชคมันดีจริง
รูดใบไม้
เฮ้ยพี่เฟิร์สยังเหลือหยดหนึ่งพี่เฟิร์สไอพี่พี่โก้เหลือหยดหนึ่งพี่ เออ
บิดบิดแก้วบิดแก้ว
เอาในปากออกมาด้วย
จะบอกว่าทีม
อ้าวเรามีหกแก้วนี่ครับแก้วแก้วไปไหนครับ
ก็หกแก้วไง
เป็นเจ็ดไม่ใช่หรอ
เป็นเจ็ดเพราะเขาเท
ของพี่ขาดไปหนึ่งอ่ะ
ไม่
ขาดไปหนึ่งอ่ะ
ของจับไงจับไงจับกำลังมาของทีมอะไรอ่ะ
เอ๊ะเราต้องเอามาหกแก้ว
เออผมผมผมหายไปแก้วหนึ่งก็บ่มหมดแล้ว
อ๋อหกเหรอครับ
เออแล้วไม่ใครเอาไปของผมอ่ะ
ให้ไปแก้วหนึ่งมา
อ่าแถมแถมอีกแก้วหนึ่งอ่ะ
เอาให้ด้วย
อ่าเอาแก้วเดียวพอแก้วเดียวพอ เออช่วยกันช่วยกัน เออแบ่งกันแบ่งกันมาด้วยกัน มาด้วยกัน
พี่จำอ่ะ
ตอนนี้เวลาไม่เกี่ยวแล้วเอาเป็นทีมเวิร์ก
จบคู่จบคู่
นี่
พี่ปั๊ก
อาทีมนี้เท่าไหร่
อ่าแล้วรวมกันแล้วแล้วกูเลียแล้วด้วยเนี่ย พี่น้องเอง
มามามา
โอ้โหเหลือเต็มแก้วเลยอ่ะ
สีฟ้ามาแล้ว เมื่อกี้บ้วนน้ำลายใส่เอ้ยไม่ใช่
มาครับเทครับ
นี่แหละยาก
เผ็ดไหมเผ็ดอยู่ไหมเผ็ดอยู่ไหม
หายเผ็ดแล้ว
พี่หลงเขาเก่ง
ยังมีน้ำนะแต่เดี๋ยวต้องรอเท
ไม่กินน้ำแล้วอ่ะ พี่หลง
แกเปิดปั๊มมาเลยนะ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
ปั๊มหลอด
พี่โอ๊ตเมื่อกี้ผมเห็นพี่เยี่ยวใส่แก้วเนี่ยเมื่อกี้
เออแอบเห็นนี่แป๊บเดียวเอง
กลายเป็นน้ำเขียว
เฮ้ยสบาย
ไม่เป็นไรฝน
ฝนจะไปซีเรียส
ชี้หน่อย
จะดูเหรอ งูเขียว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้เลยรู้เลยอันนี้ถือมาสองแก้วเหรอ
สาม
โอเค
โอ้เยอะ
ถ่ายเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
หายเผ็ดแล้วเนี่ย
ใครใครจะกินก็อย่าไปกินนะผมเลีย
เอาเอาโอเคมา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 เอาสมบัติก่อน
เอาสมบัติ
เอาแล้วมีสมบัติด้วย
มีเซอร์ไพรส์ตลอด
หัวหน้าทีมเคลียร์ไป
ฮึบฮึบเปิดยังไม่ถูกอ่ะ
เบียร์เย่
น้ำดื่มกูมากครับ
เอาแล้วคนเผ็ดเลยไปเอามาเร็วไปเอามาสองขวด
เต้นอะไรก่อน
ดีใจไง
เอาเต้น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 เอาหนึ่งสองสามเยอะ
ดีใจได้น้ำ
ได้พี่ได้แล้วครับ
ได้น้
ดีใจได้น้ำเอาใครจะถือไปกินอะไรตามตามสบายแล้วนะครับไม่อั้นครับไม่อั้น
เอารถ
ำรถนะครับ
ไม่อั้นเลยนะครับไม่อั้น
น้ำอร่อยดีกว่าน้ำคูมะคูมะคามู
ถ่ายรูปกันไหมเนี่ย
ถ่าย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 
อ่ายกยกน้ำยกน้ำพี่น้องพี่น้อง ถ่ายรูปดิพี่ถ่ายสิ ทางไหนใครถ่าย ยกขวด ไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นแหละที่ใส่สีฟ้าคนเดียวแหละ
อันนี้พี่อยู่สีสีอะไรเนี่ยพี่คนนี้อยู่สีอะไร
อันนี้สีแดงพี่โอ๊ต
สีแดงเหรอ
ใช่
พี่อยู่สีแดงเหรอ
พี่จับพี่จับสีแดง
สีฟ้า
เอาสีฟ้าเออสีฟ้า
สีฟ้าเนี่ยพี่อยู่ตรงนู้นใครทิ้งไว้
ไม่ครบแล้ว บูมมาแหละ
เหรอโอ้ทิ้งไว้นู่น
ครับ
ไปลูกไปเลยลุยต่อเลยลูก
ตามอาซีเลยนะครับ
โอเคเอาแล้วอย่าทิ้งกันนะ ไปก็ค่อยไปนะอย่าทิ้งกันนะ
ไปครับไปครับ
ไปลูก ไป เป็นไรลูก
อยู่นานดูดิตั้งแต่
อ๋อหนุ่มถือใช่ไหมลูก เออ ไป ลุยต่อ
หาอะไรแล้วเนี่ย
ฮะ
หาอะไรแล้วเนี่ย
ฮะ
หาอะไรแล้วเนี่ย
ฐานที่สามแล้ว <coughs> เออ
เอาพี่สามไปเหรอ มีกี่ฐานเนี่ย
ไป ยังไปอีกเยอะเราต้องวิ่งไปทางเดิมที่เราวิ่งมาตอนนั้นนะ
มีกี่ฐาน
มีแปด
โอ้ พี่สาว ก็เรียกถึงไหน
ฮาลือโหดสุดๆพี่
โอ้ยนะ
ไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงอย่าเสี่ยงนะ
พี่เข็นดีกว่า
อ่าไม่ได้อย่าลงอย่าเสี่ยงเพราะมันอันตราย
เห็นกันนะ
อ่าค่อยๆมาใครใครไม่มั่นใจลงนะครับ
อันนี้ไม่มั่นใจความหนาแล้ว
ได้กลัวลื่นเนาะ
เออ
หนูยังไม่ทำเลย
ค่อยๆลงค่อยๆลง สู้ สู้ ฮาลือโหดที่สุดแล้วกี่บอก
เล่นเล่นกันมืดแน่เลย มืดแน่แน่ เวลามันหมดการฝนตก
ใช่แล้วมันหลงด้วย
ใช่
มาก่อนหลงก่อนรีบเกิน
อ่า
หาดีๆนะครับหาดีๆนะดูรูปนะเตรียมรูปด้วยนะ
ไปไหนแล้วเนาะ
ตรงนี้อย่าเลยนะตรงนี้อย่าเลย
<laughs> พี่น้องบอกแล้วอย่าเลยอย่าเลยระวังเด้อ ตะเลิด
เอาเลยแล้ว
ยังยัง
แก้
ไม่ให้ดูรูปด้วย
พี่น้องให้สัญญาณแล้วเด้อ ระวังนะครับ เลยแล้วเลยแล้ว เลยแล้ว
<laughs> เราอยากไปเขาค้อเดี๋ยววันนี้จะไป
หาเองนะหาเอง
เขาค้อง่ายกว่าเห็นเขาบอก เขาบอกถ้าไปภูทับเบิกได้
เพราะว่ามันชันนะ
ตะโกนบอกไปเลยครับ
เลยแล้วนะมันเลย
เอาหา
ไปกันอย่างเดียวเลย
อ้าวกี้ช่วยหาแล้วลูก ช่วยหาแล้ว
จากไร่ขาขึ้นไปยอดยอดหอหรือเปล่า
เอาหาหากันนะครับ
เอาช่วยหาแล้ว
ไหลตามน้ำไหมเนี่ย
อ๋อมันมันก็
กี้ระวังคว่ำ ดีๆลูกดี
ตรงที่เราขึ้นไปข้างบนเราต้องดูความร้อน
เอาหากันนะครับช่วยแต่ทีมหากันเอง
แต่ก็ปีนขึ้นไปซะ
ๆเอา
อยู่ในรูเปล่า
ตอนนี้ฝนไม่มีแล้ว เฮ้ยเก่งว่ะ
โค้ชเก่งเก่งนะคะ
พี่ออสแม่งหาเจอทุกทุกจุดเลย
เขารู้ทางกัน
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ปักรวมกัน
เฮ้ยสีอะไรพี่ สีสีอะไรพี่ สีแดงเหรอ เฮ้ยแม่ง
ขโมยของใครเข้ามา
เฮ้ยแล้วแล้วพี่โอ๊ตแล้วพี่โอ๊ตแล้วไอ้ที่มันหล่นอ่ะของเบอร์อะไร
เขียวถ่ายรูป
ไอ้ที่มันหล่น
สีสีอะไรไม่รู้ที่หล่น สีน้ำเงินนี่หล่นนี่แกถ่าย
สีน้ำเงิน
สีพี่หนุ่ม
เฮ้ยไม่ใช่ว่าไปก่อนจะได้เลยเว้ยเออ
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
กี้อยู่ไหนอ่ะ
กีกี้อยู่ไหนลูกกี้มาถ่ายรูปแล้ว
ไม่เกี่ยวเลย
รวมรวมรวม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
รวม
เออจะตามด้วย
สองทีมหนึ่งสองทีม
ให้คุยให้คุย
เอาพี่เอาเอา
ของเรา
สีฟ้าสีฟ้ารวมรวมรวม อ่ะไป
ไม่ต้องไปไว
ใส่เสื้อกันฝนสีฟ้าเลย หมดหรือยังอ่ะ
ยัง
บอกแล้วตาบีมเนี่ยเดาใจมันไม่ยาก
จะรีบไปไหนพี่โอ๊ตก็เตลิดไปก็ต้องกลับมา
ตะโกนบอกมาไม่รอเลยต่อต่อ ผมมองจออยู่ตลอด
ครับเหลืออีกสองฐานเอง
เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้วไปไปไป ดีแล้วตัดสินใจมานะเฮียนะ
ใช่ ฝนมันหยุดแล้วจะได้ร่วมสนุก ดูฐานต่อไปดูฐานต่อไป โอ้ฐานนี้ดูง่าย
มาดูดิมือเปื่อยมากเลย
โอ้
ตั้งแต่
มันเปียกใช่ไหมลูก
ตั้งแต่เช้า
เหรอ อย่าอย่าให้เปียกอย่าให้เปียกน้ำลูก
ตั้งแต่เช้าเลยนะ
เช็ดเช็ดเช็ดเออกินกินน้ำเยอะๆเราจะได้มีเกลือแร่เราจะได้มีน้ำ
เลยไม่ออก ทางเดิมนี่ฝั่ง
ทางเดิม
เนี่ยสลาน บ้านสวยมากเลยบ้าน
สวยไหมลูกบ้าน ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ ระวังรถนะครับระวังรถ
ไม่ได้โคตรเจ๋ง